มาใกล้ๆจ้ะ ใส่แล้วเนาะจ้ะ ไปตำจ้ะ
อืม โอ้ยส้มผักเฮา
แม่ลูกสี่อิงแลนด์
กระเทียมจ้ะ ประมาณ สองกำมือเนาะ รากผักชีจ้ะ ดำจ้ะ ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาล ถ้วยหนึ่ง ส่วนผสมตำกันเนาะจ้ะ ซอสฝาเขียวถ้วยหนึ่งซ้ำกันจ้ะ พริก ขาวเฮาช้อนชาหนึ่งจ้ะ กระเทียมเนาะจ้ะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำ ผสมทุกอย่างเข้ากันจ้ะ หมูเขาลงเลยจ้ะ ใส่เกลือน้อยนึง กะ มักง่ายๆกะ หมักเสร็จแล้วแล้วจั่งซี้กะเสียบไม้ได้เลยจ้ะ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซเนาะจ้ะเนาะ ข้ามคืน มันหมู สิตำลายยาวจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดขายก็ เฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะ แบนๆไปเนี่ย อันนี้เราเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ตามมักเลยจ้ะ แบนๆนี่จ้ะ หมูปิ้ง แล้วก็สิเสียบจนว่าแล้วเนาะจ้ะ เราก็เสียบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เอาไปย่างกันเนาะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูปิ้ง หอมน่าทานขนาดเลยจ้า สุกแล้วจ้ะ มาจ้ะมาไปกินน้ำกันเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพ้อกับแม่ลูกสี่อิงแลนด์อีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เล็กเฮ็ด ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แจ่วแจ่วพริกดิบเครื่องเคียงกับสิมีผักส้มจ้ะ ผักส้มที่เล็กคั่นไว้เนาะจ้ะเนาะส้มผัก ผักเครื่องเคียงบักเขือเทศ นี่จ้ะ ข้าวเหนียว จ้ะโอ้ยแซ่บแจ่วแห้ง พี่ติ๊บเอา อืม นิดหน่อย อืม โอ้ยส้มผักเฮา ส้มผักอีสานกินอยู่ไสก็แซ่บเนาะจ้ะ อืม อืม หวานมัน พูดเลยบ่มักอ้วน <laughs> โอ้พูดเลยมักอ้วน
Blue out. Blue.
ยอมกิน อืม อืมเข้ากันดีขนาดเลย
อืม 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 แจ่วพริกดิบ ผักสดทอดจ้ะพี่ มาเด้อพี่น้อง แซ่บคักมาเลย แจ่วพริกดิบเฮาก็แซ่บๆ เหนียวไหม ใส่แจ่วแน่ที่ล่ะ บอกให้ทัดแจ่ว มีแห้งขนาดเลย เอาหล่น หล่นเป๊ะมัน
Better.
ไม่ดีไปนะ
Better.
ขอโทษ จอยขอโทษ พี่น้อง เผ็ดสุดยอดเลยจ้ะ ผมพักให้ โอ้เผ็ด พี่น้องจ้า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะ โอ้กินแจ่วผู้เดียวบัดนี้ ฝรั่งบ่สู้จ้ะ เผ็ด อืม สุดยอด เอา <laughs> พากันมานั่งกินแต่บักแตง <laughs> พี่น้องจ๋าเล็กเผ็ดแห้งเด้อบัดนี้ คำนี้คำสุดท้ายเล็กก็สิไปแล้วเด้อจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ ก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ Subscribe ให้เล็กเด้อจ้ะ <laughs> คนหน่อยกำลังเปิดประตูมา <laughs> บ๊ายบา
Bye bye.
ย ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เสียงกันใหญ่ กินอ้วนกันอย่า อย่าโทษกัน When you eat alone and then you get <laughs> ไปแล้วจ้า บาย
Bye.